สาวอยุธยาซื้อบ้าน สี่ ปีดินทรุด-กำแพงพัง
ครับ
เห็นว่าจากเนื้อข่าวเนี่ยเจ้าตัวเล่าให้ฟังว่าซื้อบ้านเดี่ยวตั้งแต่ปี หกหนึ่ง เป็นบ้านสองชั้นนะครับ
ครับ
ซื้อมาเป็นบ้านโครงการจัดสรรแถวอยุธยา
ครับ
สอง เดือนที่ผ่านมาเจ้าตัวก็สังเกตว่าพื้นดินรอบๆบ้านค่อยทรุดตัวทีละนิดลงไปเรื่อยๆ
ครับ
เจ้าตัวแก้ปัญหาโดยการเอาดินรอบบ้านมาถมไปก่อน พอตกเย็นวันอาทิตย์ฝนตกหนัก ท่อประปามันก็เลยดีดตัวขึ้นมาทำให้ท่อแตก พอตีหนึ่งนะกำแพงพังก็อย่างที่เราเห็นกันในข่าว เอ๊ะปกติกำแพงในหมู่บ้านจัดสรรนี่เป็นแบบไหนฮะ
ต้องเกริ่นย้อนไปก่อนนะครับว่าโครงการจัดสรรแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลาเขาจะทำโครงการเขาจะต้องถมดิน ดังนั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลี่ยงไม่ได้คือการถมดินใหม่ทั้งโครงการนะครับสิ่งที่สำคัญหรือหัวใจที่สุดของการไม่ให้ดินพังดินสไลด์หรือว่าทรุดตัวแบบนี้นะครับคือกำแพงกันดินพูดถึงกำแพงกันดินก็จะพูดย้อนไปถึงสเปคของกำแพงกันดินอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีการออกแบบอย่างไรนะครับ กำแพงกันดินถ้าหากใช้งานให้ดีแล้วเนี่ยเขาจะช่วยไม่ให้ดินด้านล่างนะครับเกิดการทรุดตัวหรือว่าไหลออกไปนอกโครงการเพราะว่าที่เวลาเราถมแล้วก็จะเกิดมิติที่ต่างระดับถูกไหมครับเวลาที่เกิดต่างระดับดินก็จะเกิดเป็นโพรงด้านล่างน้ำฝนก็จะเซาะล้างเอาออกไปนอกที่ดินเพื่อนบ้านทำให้ด้านบนเริ่มยุบตัวลงมาเรื่อยๆหรือว่าพูดง่ายๆคือด้านล่างเป็นโพรงนั่นแหละครับ เราจะมีการป้องกันอย่างไรเพื่อไม่ให้ดินไหลออกไปนอกโครงการแล้วก็เกิดโพรงใต้ดินนั่นก็คือการทำกำแพงกันดินที่ถูกฝังลงไปในใต้ดินด้วยนะครับหลายท่านทำกำแพงกันดินเฉพาะแค่บนผิวดินผิวดินเดิมนะครับแต่หากดินอ่อนหรือว่าดินถมสูงจริงๆเนี่ยควรจะทำลึกลงไปในดินด้วยนะครับเพื่อจะป้องกันได้อีกมิติหนึ่ง
กำแพงพวกก่ออิฐกับกำแพงลงเสาเข็มอย่างเงี้ยฮะมันมีความมั่นคงแข็งแรงยังไงบ้างฮะ
กำแพงเนี่ยถ้าเป็นกำแพงกันดินจริงๆแล้วผมไม่แนะนำการก่ออิฐนะครับการก่ออิฐในกำแพงกันดินห้ามใช้นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอิฐมอญอิฐบล็อกต่างๆนะครับเขามีอาการที่เปื่อยยุ่ยได้เวลาเขาแช่น้ำนานๆนะครับจะทำให้เขาเริ่มปริแตกร้าวและพังทลายในที่สุดนะครับอาจจะอยู่ได้สักระยะหนึ่งแต่ว่าไม่ถาวรครับควรจะเป็นระบบของเสาเข็มแล้วก็แผ่นคอนกรีตที่เป็นคอนกรีตอัดแรงนะครับ
ครับแล้วก็ตอนดินเริ่มทรุดตัวเนี่ยเห็นเจ้าของบ้านเนี่ยเอาดินรอบๆบ้านมาถมเนี่ยเอ๊ะวิธีการแบบนี้เป็นวิธีการที่ถูกไหมฮะ
เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ปลายเหตุสุดๆเลยนะครับเพราะว่าที่จริงแล้วเราต้องแก้ที่ส่วนด้านล่าง อย่างที่ผมบอกเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโพรงด้านล่างต่อนะครับก็จะต้องป้องกันดินไม่ให้ไหลออกบ้างหรือว่ามีการมาเจาะตรวจเช็คโดยวิศวกรบ้างนะครับการเติมดินไปเรื่อยๆไม่มีประโยชน์และยังเสียเงินเพิ่มด้วยนะครับ
ครับแล้วอย่างวิธีการสังเกตกำแพงที่เริ่มทรุดตัวเนี่ย ซี อี โอ นุแนะนำยังไงได้บ้างฮะ
สังเกตกำแพงทรุดไม่ยากเลยนะครับเขาจะมีคานอยู่ที่ทับหลังของแนวกำแพงกันดินนะครับคานตัวนั้นจะเริ่มมีการบิดงอนะครับหรือว่าการปริร้าวแตกลายงาใช้งานบ้านไปสักระยะหนึ่งควรที่จะหมั่นสังเกตบ้างนะครับในขอบเขตที่ดินเราว่าจะมีรอยร้าวรอยฉีกขาดอะไรบ้าง ก็รีบแก้ไขเนิ่นๆนะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ